อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อำเภอสูงเนินนะครับมูลนิธิสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับ ทางมูลนิธิก็ได้อัญเชิญไอ้ไข่มาประดิษฐานที
เอาบูชาชุดละร้อยชุดละร้อย
่ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับมาดูบรรยากาศนะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใคร จะได้โชค <laughs> ลุ้นกันวันสุดท้ายนะครับ อันนี้มีอะไรบ้างครับของไหว้ครับ
มีน้ำเปล่าหนึ่งขวดน้ำแดงหนึ่งขวดธูปนำโชคขนมเปี๊ยะ
ชุดละ
ชุดละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับขนมเปี๊ยะก็สองร้อยยี่สิบเนาะ
อ่าก้อนใหญ่ก้อนใหญ่สองร้อยยี่สิบ
ก่อน ถ้าเป็นชุดแบบนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะ
ร้อยบาท
นี่ตามความเชื่อนะครับอ่าบูชากันมาจากไหนครับเนี่ย
อยู่สูงเนินนี่แหละจ้ะ
อยู่ตรงเนินอยู่บ้านอะไรเอ่ย เผื่อมีโชค
ก่อนพออยากจะ
จะได้ตามไปไง <laughs> มาจากไหนกัน ครับผมดูบรรยากาศนะครับ วันนี้วันสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันนะครับจุดธูปนำโชคส่วนมากเขาจะอยู่ที่ชุดนำโชคเนาะมีธูปให้นะครับจัดด้วยครับเดี๋ยวจะแป๊บนึงครับกำลังจัดจัดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เขาถือว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่า เราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับซึ่งกระแสแรงที่สุดตอนนี้ก็ไอ้ไข่นะครับเพราะว่า ทางมูลนิธิได้อัญเชิญมาอย่างถูกต้องและทำพิธีมาจากนครปฐมนะครับได้อัญเชิญมาแล้วนะครับ
อันนั้นยอดตู้ขาวเลยตัง
เราก็ดู ชาวสูงเนินนะครับใกล้เคียงชาวนครศรีมานะครับ บางท่านก็ไม่ได้หวังเสี่ยงโชคลาภอย่างเดียวก็ขออย่างอื่นนะครับขอพรนะครับ ก็ เฮียส่วนมากเขาบนอะไรกันครับบน
ก็โชคลาภสุขภาพแข็งแรง
แล้วแก้แก้บนคือ
แก้บนแก้บนก็
ประทัดไหม
ประทัด หรือไม่ก็เป็นไก่ชน
อ๋อไก่ชนไก่ชน
คู่ไก่ไก่ไก่
ไก่คู่ไก่อ๋อไก่ที่อยู่ข้างๆไอ้ไข่อะเนาะ
ครับ
ครับเป็นไก่ไก่ชนที่ทำมาจากปูนปลาสเตอร์หรือว่าเรซินนะครับ ครับก็ท่านที่มาบนบานศาลกล่าวนะครับ ก็ มีสิ่งที่แก้บนก็ บอกสิ่งที่เราจะบนไปด้วยนะครับประทัดกี่ดอกกี่ดอกนะครับ เเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฟังเสียงประทัดกันดีกว่า <laughs> ครับ จุดธูป จุดธูปแล้วก็ ธูปนำโชคส่วนมากก็ โชคใครโชคมันนะครับ
อ่าอันนั้นแล้วแต่ บุญวาสนา
นี่ก็เวลาสี่โมงกว่าแล้วก็ยังมีคนมาเยอะนะครับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย เปิดให้กราบไหว้ทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงถึง หกโมงเย็นนะครับทุกวันนะครับ ที่มูลนิธิ สว่างแสงธรรมธรรมสถานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับเราก็ดูบรรยากาศกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสีสันนะครับเป็น
มาแล้วไปวางไว้เลยแล้วก็ทองไปปิดเลย
ส่วนมากนะครับ
ไปปิดทอง
ส่วนมากที่คนมาทำบุญเงินของมูลนิธิเราไปช่วยสาธารณประโยชน์ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกถูก
อย่างส่วนมากก็เป็นการ
จะ แจกทาน
ศพไร้ญาติเนาะ
ทิ้งเวลาทิ้งกระจาดศพไร้ญาติน้ำท่วม
ครับ อ๋อครับ
นี่ตอนนี้กำลังจะไปช่วยน้ำท่วมที่ ปราจีนบุรี
ครับอันนี้คือ เรามูลนิธิเราเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับรายได้ซึ่งการบูชาไอ้ไข่หรือต่างๆนะครับที่ทำบุญมูลนิธิอาจจะเป็นซื้อโลงศพให้กับศพไร้ญาติต่างๆนะครับมูลนิธิก็เป็น พุทธสถานที่
อันนั้นจะไปจุดไหนก็ได้จุดป้ายก็ได้ไปจุดตรงนี้เลยก็ได้
ทำเพื่อส่วนรวมนะครับ เก็บกระดูบรรยากาศ ครับ ในของที่บูชานะครับก็จะมีน้ำแดงมีนมเปี๊ยะมีน้ำเปล่านะครับแล้วที่สำคัญก็มีธูปนำโชคด้วยนะครับ
กิโล
เดี๋ยวจุดนะครับ
เหี้ยขายมันเหมือนผมเนี่ย
ในธูปนี้ก็โชคใครโชคมันนะครับ ดวงใครดวงมัน ได้ครับได้ครับเอาไปบูชาได้ครับ
เป็นสิริมงคล
ครับไปเป็นสิริมงคลได้ครับ
มันยังไม่ติด
มันติดอยู่แต่มันไม่ไอ้นี่
เขาต้องลอยธูปหมดก่อนไหม
ไม่ไม่ต้องสักประมาณครึ่งทาง
อ๋อไม่ต้อง เออ
เดี๋ยวโทษครับ
ครับก็นี่นะครับ ดูการไหว้นะครับ ปิดทองไอ้ไข่อ่าปิดทอง
ขึ้นไปปิดทองไข่
ปิดทองไอ้ไข่ อีกอย่างหนึ่งก็คือความสบายใจนะครับเราได้มีสิ่งที่ เรามีความหวังนะชีวิตทุกคนเราต้องมีความหวังมีซึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ บางท่านก็ ด้วยแรงศรัทธาก็เกิดซึ่ง ความศักดิ์สิทธิ์นะ อันนี้ว่ากันไม่ได้นะครับ ก็ให้พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลเราอย่าว่ากันนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับในนี้อาจจะมีเศรษฐีสูงเนินได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวได้รางวัลที่หนึ่งแล้วมานี้เด้อเดี๋ยวผมจะมาทำข่าว ครับเพจสูงเนินบ้านฉันครับให้ดูบรรยากาศที่ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับกับการบูชา ไอ้ไข่นะครับ ก็มีปิดทองมีกราบไหว้นะครับ